การเมืองเป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานของทุกปัญหาในประเทศนี้
ใช่โดยเฉพาะเดือนนี้ค่ะ
อย่างที่ทราบนะ
อืม
กำลังจะมีการเลือกตั้งซ่อม2 เขต2จังหวัดภาคใต้
ค่ะ ชุมพรสงขลา
ชุมพรเขต 1สงขลา
ค่ะสงขลาเขต6
โอเค
อืม
วันที่เขาจะหย่อนบัตรกันก็คือน่าจะเป็นกลางเดือนน่าจะเป็นวันที่16ใช่ไหม
ใช่ค่ะ 16ค่ะ
16 มกราคมวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ค่ะเขาจะเลือกตั้งซ่อม
สัปดาห์นี้นี่แล้วนะครับเขาจะหย่อนบัตรกันแล้วนะครับเลือกตั้งซ่อมสงขลาชุมพร
สัปดาห์นี้แหละค่ะ งวดเข้ามาทุกทีแล้วนะหมายถึง
อยากจะใช้คำว่ามันเดือดพลั่กเลย
<laughs> เดือดจริง
เจ้าของพื้นที่เดิมก็คือประชาธิปัตย์
ๆค่ะ
แต่ครั้งนี้พลังประชารัฐ เขาฉีกจารีตทางการเมือง
ไม่ยอม
เป็นพื้นที่ของเพื่อน ก็คือพื้นที่ของเพื่อน
ก็เรื่องของเพื่อน
ก็เรื่องของเพื่อนไม่ใช่เรื่องของผม
ก็เรื่องของเพื่อนไงก็เรื่องของเพื่อนไม่ใช่เรื่องของพรรค
ดังนั้นพลังประชารัฐส่งคนลงประกบ กะเอาถึงตาย
เอ้าประกาศลงขนาดนี้มันก็ต้องสู้เต็มที่ใช่ไหม
ไปดูกันที่สงขลาเขต6ก่อนไหม
ใช่ค่ะ สงขลาเขต6 นี่เดือดมากใช้คำว่าเดือด
สงขลาเขต 6 เป็นการต่อสู้กันระหว่างประชาธิปัตย์ และพลังประชารัฐ
พลังประชารัฐ
ประชาธิปัตย์ ก็คือคุณนายน้ำหอม
ค่ะ
ชื่อ
คุณนายน้ำหอม
สุภาพรกำเนิดผลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะสุภาพรกำเนิดเอ้าคุณนายน้ำหอมก็แล้วกัน
ค่ะ คุณนายน้ำหอมภรรยา
ภรรยาใคร
คุณเดชอิดค่ะ ขาวทอง
เด็ดอิดคือใคร
นายกชายนายกชาย
เด็ดอิดหรือนายกชายคือใคร
นายกชายค่ะ
คือใครคือใคร คือสสประชาธิปัตย์สงขลาเขต5
ค่ะ คุมพื้นที่ภาคใต้
ว่า เป็นรองหัวหน้าพรรค ภาคใต้ของประชาธิปัตย์คนใหม่
ใช่คุมพื้นที่ภาคใต้
ก็เลือกตั้งซ่อมเขต6สงขลาเป็น บทพิสูจน์ชิ้นแรกของนายกชายนะ
นี่แหละตรงนี้เขาบอกว่าเดิมพันสูงมาก
คู่แข่งหลักก็คือน้องโบ๊ท
อนุกูลค่ะพฤกษานุศักดิ์ค่ะ
น้องโบ๊ทเป็นหัวคะแนนของพี่ถาวรเสนียม
ค่ะ
คือพื้นที่เขต6เนี่ยดั้งเดิมเป็นของพี่ถาวร
ค่ะ
ฐานการเมืองที่สำคัญยิ่งก็คือคุณอนันต์คุณอนันต์เป็นหุ้นส่วนใหญ่อยู่ในศรีตรังโกลฟ คุณอนันต์เป็นพ่อของอนุกูล
ค่ะ
อนุกูลก็คือโบ๊ทโบ๊ทก็คือคนที่ลงสมัคร
โบ๊ท
ประกบกับคุณนายน้ำหอมในนามของพลังประชารัฐ
ค่ะ ค่ะ
คำถามก็คือและพี่ถาวรจะช่วยใครจะช่วยน้องสาวก็คือคุณนายน้ำหอมหรือจะช่วยหลานชาย
หรือจะช่วย โบ๊ท
ลูกของฐานการเมืองของตัวเองก็คือจะช่วย
คุณโบ๊ท
หลานโบ๊ท
แล้วไปแอบกระซิบมารู้ยังว่าช่วยใคร
ก็ว่ากันไป แต่ ยิ่งใกล้เลือกตั้งเนี่ยมันยิ่งเดือดพลั่กเลยนะ
ใช่ดุมากนะการลงพื้นที่มันเหลือไม่กี่วันแล้วอ่ะ
ขณะนี้เขาหาเสียงซัดสาดกันแบบไม่มีใครถอยให้กับใคร
คือชัยชนะเท่านั้น
เดือดพลั่กเขาว่ากันว่าสถานการณ์มันเดือดพลั่กถึงขนาด ผู้กองธรรมนัสครั้งแรกก็จะปล่อยวางให้เสี่ยเฮงสุชาติชมกลิ่นได้แสดงฝีมือทำหน้าที่ผอ.เลือกตั้งซ่อมที่สงขลาใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะแต่ตอนนี้ไม่ไหวละ
ล่าสุดไม่ไหวผู้กองธรรมนัส
โดดลงไปร่วม อืม
ต้องจูงมือลุงป้อมพญาเหยียบเมืองยกทีมใหญ่ลงไปแลกหมัดด้วย
ใช่ค่ะไปขึ้นเวที
ระดับลุงป้อมต้องไปเจิมระดับผู้กองธรรมนัส ต้องปรับแผนต้องเปลี่ยนแผนต้องกระโดดลงไปอำนวยการเลือกตั้งครั้งนี้แสดงว่าอะไร
ต้องชนะเท่านั้นชนะโอลี่
มันแสดงถึงระดับการแข่งขันที่มันเดือดพลั่กจริงๆ
ใช่ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครที่จะแพ้ใครได้เพราะฉะนั้นดุจริงๆค่ะ
ผมมีคลิป2คลิปที่เป็นหลักฐานยืนยันว่า
ดุไหม
สงขลาเนี่ยมันเดือดพลั่กจริงๆนะ
เออ
คลิปที่1เป็นคลิปนายกชาย
ค่ะ
เดชอิดสสเขต5ประชาธิปัตย์สามีคุณนายน้ำหอม
ค่ะ
เอากันให้เต็มยศเลยนะ
อืม
โอเค นายกชายก็ขึ้นปราศัยหาเสียงช่วยคุณนายน้ำหอม
เต็มที่อยู่แล้ว
ปรากฏว่าความตอนหนึ่งนายกชาย ฟาดไปถึงลุงป้อมและฟาดไปถึงผู้กองธรรมนัส
นั่นสิต้องฟัง
เชิญครับ
เชิญค่ะ
วรวิทย์ข้าวทอง อดีตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ที่เคยมาดูแลพี่น้องเล็ก10 กว่าปีที่แล้ว คนเดียวพี่น้องครับ บางคนก็สงสัยเราว่าชื่อวรวิทย์ดีอยู่แล้วเปลี่ยนชื่อใส่ลาว ชื่อวรวิทย์สอบตกไล่คนนักเลงนี่พี่น้อง นอกจากสอบตกแล้ว เป็นบาปอย่างกันลาวครับ เหตุว่าคนในนาผมนี่ไม่ติดล้างก็ตายหมดเลยครับพี่น้องเนี่ย ผมเลยไม่แปลกใจ ใส่ปลายเบอร์3ไม่มีหลุงปลอม เบอร์3พี่น้องเลยนะครับปลายไม่มีหลุงปลอม ไม่มีธรรมนัส ผมใช้ไม่รู้กลัวติดล้างกลัวตายกับไม่อันติด
อืม
แรงไหม
ค่ะ
มุกของนายกชายนี่ร้ายกาจมาก
อืม
นายกชายเล่นมุกเดิมผมชื่อวรวิทย์ในเวลาต่อมาเปลี่ยนเป็นเดชอิด
อืม
คนถามว่าทำไมจึงเปลี่ยนชื่อวรวิทย์ก็ดีอยู่แล้ว
ค่ะ เออเปลี่ยนทำไม
นายกชายก็บอกว่าเดิมที่ใช้ชื่อวรวิทย์สอบตกทุกที
อืม
แล้วก็ ใช้ชื่อวรวิทย์ยังเป็นบาปด้วย เพราะสมัยที่ใช้ชื่อวรวิทย์ เลือกตั้งแข่งกับใครก็แล้วแต่ใครที่ประกบใครที่ อะไรต่อมีอะไรนะ ต้องมีอันเป็นไปถ้าไม่ติดตาราง ก็ตาย
อืมบาป
บาป
บาปเขาบอกบาปมันเป็นบาป
ใช้ชื่อวรวิทย์ ลงสมัครรับเลือกตั้งระดับไหนเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ใครที่มาประกบมาแข่ง
อืม อืม มีอัน
มักจะมีอันเป็นไปไม่ติดตารางก็ตาย
มีอันเป็นไป อืม
มันบาปเปลี่ยนชื่อ และอยู่ๆก็ วกไปที่ โปสเตอร์หาเสียงป้ายหาเสียงเบอร์ 3ก็คือน้องโบ๊ท
ค่ะ อืม ค่ะ
เห็นไหม ป้ายน้องโบ๊ทหาเสียงไม่มีรูปลุงป้อมและผู้กองธรรมนัสแน่ๆ
อืม
ไม่รู้
อืม
ทั้งฝั่งน้องโบ๊ท ซัดกับประชาธิปัตย์ก็แรงเช่นกันคือเรื่องของเรื่องคือเรื่องของเรื่อง เอากันตรงๆไม่ต้องกักไม่ต้องบัง
อืม
นิพนธ์บุญญามณี
ค่ะ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวง
มหาดไทย
มหาดไทย
ค่ะประชาธิปัตย์
รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
ใช่ค่ะ
มือขวาจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์
โอ้ถูกต้อง
เอากันให้ครบ
ค่ะมีอีกไหม
ไม่มีนิพนธ์ <laughs> อุดดาเดินไม่เป็น
ไม่มี ไม่มีจุรินทร์ในวันนี้
โอเคอ่ะโอเค
อืม
ครั้งหนึ่ง นิพนธ์บุญญามณี
บุญญามณีค่ะ
ขึ้นเวทีซัดไปที่คุณพ่อของน้องโบ๊ท
ค่ะ
อย่างที่กราบเรียนพ่อน้องโบ๊ทเป็นหุ้นส่วนอยู่ในโรงงานศรีตรังโกลฟถุงมือยาง
ค่ะ
นิพนธ์บุญญามณี ซัดเลย
อืม
เฮ้ยแน่จริงรักประชาชนใช่ไหม
อืม
ศรีตรังโกลฟของพ่อโบ๊ทเนี่ย
อืม
ช่วยซื้อน้ำยางจาก ชาวบ้านจากเกษตรกรในราคาที่ชาวบ้านเขา happy หน่อยสิ
อืมเล่นนี้เลยนะ
ขึ้นราคารับซื้อให้หน่อยสิ
เออไปซื้อแพงๆอ่ะว่างั้นเถอะไปซื้อแพงๆอ่ะ
เล่นอย่างนี้เลย
เล่นอย่างนี้เลยอ่ะ ไปซื้อแพงๆไงอืม
น้องโบ๊ทน้องโบ๊ทน้องโบ๊ทควันออกหูเล่นถึงพ่อ
อืม เออ
เล่นถึงธุรกิจเล่นถึง
ธุรกิจครอบครัว
ธุรกิจของกงสี
เออเรื่องใหญ่นะ
ไม่ใช่สิ
เรื่องใหญ่นะกระแทกกันขนาดนี้
ไม่มีพ่อไม่มีธุรกิจกงสีน้องโบ๊ทก็ไม่มีวันนี้น้องโบ๊ทก็ซัดกลับเฮ้ย
อืม อย่างไร
ใครวะมีโรงงานปลากระป๋องขนาดใหญ่อยู่แถวอำเภอจะนะ
เออใครวะเออใครวะ
เจ้าของโรงงานเป็นรัฐมนตรีหรือเปล่า
เออ
ไอ้รัฐมนตรีคนที่ซัดธุรกิจของกงสีผมนั่นแหละ
เออ
เฮ้ยถ้าแน่จริงโรงงานปลากระป๋องของรัฐมนตรีประชาธิปัตย์คนนั้นน่ะคนที่ซัดผมเนี่ย
เออ เออคนนั้นอะ
แน่จริงเอาปลากระป๋องในโรงงานมาขายชาวบ้านกระป๋องละบาทดิ
เอาคืนเนี่ยน้ำยางซื้อแพงก็ปลากระป๋องกระป๋องละบาทโอเคไหม
อ่ะไปฟังโบ๊ท
อืม เชิญค่ะ
พูดถึง รัฐมนตรีท่านหนึ่งครับ ผมไปทำการบ้านมานะทุกเวทีเนี่ยผมติดตาม ผม ไปทำการบ้านว่าเขาพูดอะไรมาบ้าง ผมต้องการมาชี้แจงฮะไม่ได้มาโจมตีใครนะแต่มันคือเรื่องจริง เขาเห็นเบอร์3ของเราทำเกี่ยวกับเรื่องยางครับ เขาก็บอกว่า ทำไม ถึงบริษัทเนี่ย ไม่รับซื้อยางกิโลละ100จากชาวสวนยาง คำพูดแบบนี้ออกจากปากรัฐมนตรีท่านนั้นได้อย่างไรผมไม่แน่ใจ การทำบริษัทที่เข้าไปอยู่ในหลักทรัพย์เนี่ย เขามีผู้บริหารของเขา เขามีผู้ถือหุ้นซึ่งใครก็ได้ที่ อยากสนใจที่จะซื้อหุ้นเนี่ยสามารถเข้าไปซื้อหุ้นนั้นได้ ไม่มีอำนาจบริหารนะครับ ถ้าใช้สมการเดียวกันเนี่ย ถ้าใช้สมการเดียวกันนะ นี่ สมมุติว่าพรรคนั้นเนี่ย วันนี้ ไก่ หมู ราคาสูงมากใช่ไหมครับ กระทรวงอะไรอ่ะ กระทรวงอะไรครับพาณิชย์ ใช้สมการเดียวกันกับยางที่เขาใช้คิดแล้วมาพูดบนเวทีนะ ผมถามว่า สมการนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า เขา เอาโรงงานปลากระป๋องของเขาที่นาทับเนี่ย อันเนี้ยเอามาด้วยวันนี้ปลาป๋องครับนี่อะไรครับ นี่อะไรครับ ปลากระป๋อง ใช้หลักการเดียวกันเลย ลดราคาให้เหลือกระป๋องละ1 บาทแล้วแจกคนและให้คนมาซื้อกระป๋องละ1 บาททั้งสงขลาเขาเอาไหมล่ะ เอาไหม ถ้าทำนะครับ จะเป็นบุญมากเลย ผมขออนุโมทนาบุญให้กับรัฐมนตรีท่านนั้นด้วยครับเอาทุกคนขอบคุณครับ1 2 3
อืมแลก
<laughs> สุดยอด
แต่
แลกกันคนละหมัดจริงๆแลกกันคนละหมัดจริงๆก็ในเมื่อพ่อของบอสเนี่ยเป็นหุ้นส่วนอยู่ในศรีตรังโกลฟถุงมือยาง
ธุรกิจก็เอาธุรกิจมาจับต้องได้เออคนละหมัดเลย อืม ซื้อในสี่ยางอะราคารับซื้อระยะ
ทั้งฝั่งนิพนธ์บุญยมณีก็เจ้มเลยเฮ้ยศรีตรังโกลฟช่วยซื้อน้ำยางโลละ
ราคาแพงๆเออ
100จากชาวสวนในดิช่วยๆกันไหนว่ารักชาติรักประชาชน
ราคาแพงๆอืม
น้องโบ๊ทก็เอาคืนเอ้า งั้น โรงงานปลากระป๋องของรัฐมนตรีประชาธิปัตย์นั่นแหละ
เออรัฐมนตรีคนนั้นอะ
อยู่ที่อำเภอจะนะนั่นแหละ
เออ
นาทับนั่นแหละ
นาทับนาทับกระป๋องละบาท
นาทับอำเภอจะนะ
อืม
ก็ตรรกะเดียวกันใช้สมการเดียวกันคุณก็เปิดโรงงานเอาปลากระป๋องโรงงานของรัฐมนตรีประชาธิปัตย์มาขายชาวบ้านกระป๋องละบาทดิเอามา
เอออนุโมทนาบุญล่วงหน้าเลยนะ
เอามา
<laughs> ใช้ได้จริงๆ
เมื่อวาน10 มกรา
อืมค่ะ
ลุงป้อมผู้กองธรรมนัส
ทีมใหญ่ทีมใหญ่
เกี่ยวก้อยกันนำทีมใหญ่
อืม
บุกสงขลา
ใช่ค่ะทีมใหญ่ค่ะ
ยุทธการที่เขาวางไว้นะ
ค่ะ
โค้งสุดท้าย
อืม
ทำท่าจะเอาไม่อยู่มันเดือดพลั่กจริงๆ
ค่ะ อืม
พญาต้องเหยียบเมือง
ใช่ค่ะ
พญาไม่เหยียบเมืองไม่ได้ดังนั้นตามกำหนดการเนี่ยทีมใหญ่ นำโดยลุงป้อม ข้างๆก็คือผู้กองธรรมนัส ต้องซ้อนทีม ต้องไปเหยียบสงขลา2 ครั้ง
ค่ะ
เมื่อวาน10 มกราอีกครั้งหนึ่งก็คือ
ค่ะ วันที่
14 มกรา
ค่ะ